วันนี้นะคะพบกับ ห้า กลยุทธ์เด็ดนะคะ ขายของออนไลน์ยังไงให้ยอดปังๆนะคะ
หนึ่ง รู้จักกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ
ก็ก่อนที่เราจะทำสินค้าอะไรนะคะ หรือเราต้องการจะขายของเนี่ย เราก็ต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเราก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะคะ เขาชอบอะไรนะคะ ประเภทไหนที่เขาชอบ เพราะว่าการที่เราวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดีเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราตอบโจทย์กับลูกค้าของเราได้นั่นเองค่ะ
สอง เลือกสินค้าที่มีคุณภาพ และตรงความต้องการของลูกค้า
ค่ะ ข้อนี้นะคะก็ถือเป็นอีกข้อนะคะที่สำคัญมากๆเลยที่ไม่ต่างจากเรารู้จักกลุ่มเป้าหมายนะคะ พอเรารู้จักกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือสินค้าเราต้องดีด้วยมีคุณภาพด้วยมันเป็นความจริงใจนะคะที่มันสามารถสื่อสารผ่านสินค้าของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำสินค้าให้มีอัตลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นสินค้าหายากอะไรแบบนี้ก็จะสามารถดึงดูดนะคะลูกค้าได้
สาม ถ่ายรูปสินค้าและเขียนรายละเอียดสินค้าให้น่าสนใจ
การโพสต์ภาพนะคะ การทำรูปภาพให้ดูน่าสนใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อของเรา เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปภาพเราต้องถ่ายให้ชัดเจนนะคะ รวมถึงรายละเอียดสินค้านะคะ เช่นเราขายรองเท้าก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยเราควรที่จะให้เห็นรายละเอียดชัดเจน เราควรบอกว่าวัสดุทำมาจากอะไรนะคะ มีสีกี่สีนะคะ
อืม
มีไซส์กี่ไซส์ ลักษณะคือความยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้บ่งบอกถึงสินค้าเราได้ชัดเจนมากที่สุดนั่นเองค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
ตั้งราคาสินค้าให้เหมาะสมนะครับ
ต่อไปนะคะก็คือการตั้งราคาสินค้าก็สำคัญมากๆนะคะ เราควรที่จะตั้งสินค้าให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่จะไม่สูงมากจนเกินไป หรือว่าต่ำจนเกินไป เราต้องดูต้นทุนสินค้าของเราด้วยว่าต้นทุนของเราเนี่ยมาแบบไหน
ใช่ครับ
แล้วเราจะต้องตั้งสินค้ายังไงนะคะ ซึ่งการใช้โปรโมชั่นหรือส่วนลดนะคะ ก็สามารถดึงดูดลูกค้าของเราได้เช่นกันค่ะ
ห้าครับ โปรโมทร้านค้าของคุณบนช่องทางออนไลน์
ช่องทางออนไลน์ทุกวันนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ พวก Marketplace ต่างๆนะคะ สามารถที่ให้เราเนี่ยนำสินค้าของเราไปวางอยู่บนโลกออนไลน์ที่มีผู้คนจำนวนมากเข้าถึงนะคะ
อืม
นั่นเป็นถือว่าเป็นการตลาดอีกทางหนึ่งที่จะสามารถช่วยผลักดันนะคะ ให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น และสามารถสร้างยอดขายได้มากขึ้น และ ห้า ข้อที่บอกมานะคะ ก็เป็นเทคนิคนะคะที่เราสามารถนำไปใช้นะคะกับการปั้นแบรนด์นะคะ หรือว่าการสร้างยอดขายเพิ่มในช่องทางออนไลน์ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายวิธีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูนะคะว่าธุรกิจของเราเหมาะกับการทำในช่องทางไหนบ้างนะคะ เพื่อสามารถเพิ่มยอดขายในอนาคตได้แน่นอนค่ะ
ปังแน่นอนครับ